สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็สวัสดีแม่บางปนนะครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับ อี พี สอง วันนี้เราจะมา พาทุกคนมา ดูว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมาขายของหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถเปิดร้านชำเล็กๆเหมือนกับผมนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับผม พวกอุปกรณ์ตู้แช่พวก ชั้นวางของนะครับผม ที่จำเป็นนะครับที่สามารถจะเปิดสร้างร้านชำเล็กๆสำหรับคนที่อยากจะ เปิดร้านชำเล็กๆขายบ้างไม่ขายบ้างเหมือนกับผมนะครับผมสำหรับอันแรกก็ ประตูหน้าร้านนะครับจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผม ติดมา แปดพันห้าร้อย นะครับบานละ แปดพันห้าร้อย สองบานนะครับผม แล้วก็มี ตาชั่งเล็ก ประมาณยี่สิบโลนะครับผม
ลูกสาวด้วยวะ
ราคา <laughs> เดี๋ยว แปดร้อยบาทนะครับตาชั่งยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ข้าวสาร ถ้าเอามาขายก็ได้กำไรอยู่ที่ สี่สิบกว่าบาทต่อถุงนะครับผมแล้วก็ตู้แช่ตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน สองปีที่แล้วหรือสามปีที่แล้วนะครับ แล้วแต่เราจะซื้ออะไรมาแช่นะครับและแต่ว่าทุกวันนี้ก็มี ระบบผ่อนได้นะครับไม่ต้องซื้อมาแบบ สดเลยก็ได้แต่ว่าเราจำเป็นมากนะครับตู้แช่ต้องมีนะครับ ร้านขายของชำร้านหนึ่งก็ต้องมีตู้แช่หนึ่งนะครับ
แต่ให้หน่อย
แล้วก็ ชั้นวางของนะครับตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
อาพ่อจ๋าลูกสาวด้วยวะ
จ้าลูกสาวสวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกสาวมา แล้วก็ชั้นวางของนะครับสี่ ชั้นตัวนี้อยู่ที่พันหกนะครับซื้อมาสองชั้นนะครับ ก็ซื้อมาสองชั้นก่อนนะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับโอกาสหน้าก็จะขยาย อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของกินฝั่งนี้แล้วก็โซนขนมเด็กๆนะครับ ซึ่งเราก็จะซื้อของเล่นมาด้วยนะครับซื้อมีขนมเด็กแล้วก็ต้องมีของเล่นนะครับเผื่อเด็กจะเอาต่อ
นี่ไงมีเอลซ่าด้วย
มีเอลซ่าบอก จ้า
แล้วก็มี
แล้วก็ร้านของเราก็จะเปิด น้ำปั่นด้วยนะครับทางนี้นะครับน้ำปั่น <laughs> ปิดหลายวันนะครับเพราะว่าไปกรีดยางมา น้ำปั่นที่เราจะต้องมีก็คือเครื่องปั่นนะครับ
นี่ไง
ประมาณพันห้ากว่านี่แหละครับจำไม่ค่อยได้แล้ว
แล้วก็มีนี่
แล้วก็อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคอม
แล้วก็
โน้ตบุ๊ก
พยุน
แล้วก็การน้ำร้อนจ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวก่อน
เอาไปยูชาเนี่ย
มีการน้ำร้อน ริ่งเฮ้ยสั้น
ไปยูชามาเป็น
<laughs> จ้าเปิดแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ การน้ำร้อนนะครับซื้อตามทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็ เครื่องปั่นแค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะมีพวกตัวนี้นะครับหาซื้อได้ตาม ร้านขาย อุปกรณ์ขาย เครื่องปั่นทั่วไปนะครับผมสำหรับร้านผมก็มีแค่นี้เอง แล้วก็ด้านหน้าผมก็จะซื้อพวก ของตกแต่งร้านนะครับวันนี้ลมแรงมากของตกแต่งร้านก็คือ หญ้าเทียมนะครับม้วนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้อจากช่องจอมนะครับผมแล้วก็ ถังน้ำแข็งสองถังก็สั่งให้รถน้ำแข็งมาวางฟรีนะครับเพื่อที่เราจะซื้อน้ำแข็งเองนะครับ สำหรับโดยรวมก็มีแค่นี้นะครับร้านเล็กๆขายมั่งไม่ขายมั่งครับมีของกิน อะไร <laughs> แป๊บหนึ่งลูกสาวไม่ใช่ลูกสาวอยู่นิ่งๆสำหรับร้านเราก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้เอง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับเอาไว้ขายกันหนาวแล้วก็ที่นอนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อนาคตก็จะทำเป็นที่วางตรงนั้นไว้ขายพวกผักผลไม้ ต่อไปหรือว่ายาย่างหมูขายนะครับผม แกะขนมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้นะครับเดี๋ยวขอไปแกะขนมให้ลูกสาวหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ